โอ,อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันนมัเศการพระธธรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในสื่อของกุศลเพื่อนดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดตัวเรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคําอย่างนี้ที่ว่าจิตเป็นสมาธิเพราะคำว่าสมาธิตัวตั้งใจไว้เฉพาะเหตุใจหนึง่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อเส้นทางสายเข้าสู่พลิตภพพา์ เมื่อวานนี้ได้กล่าวแล้วตามพระพทุทธคต่องสมเด็จตัตสมาัมพุทเจ้าว่วา,าที่สินสิขาเป็นกำลังของพระโสดาพระสิจทาคา,าที่กิตติสิขาเป็นกำลังของพระอนาคามีาที่ปัญญาสิขาเป็นกำลังของพระอรหัตผล นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมัรถถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโและติริชานคาถาจงจำไว้ว่าถ้ารม์ใดที่ประกอบวิความรัก แื่กออไปวยความโลภแต่กอบไปวยความโรกรธแต่กอบไปวยความโง่อันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ขอ้อเริชานคำว่าเริชานหมายความว่าไปขวางเริชานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางก็ไม่ขวางจากทางดีมันไม่ตรงดีเพราะว่าอาการอย่างนั้นจาการขอ้อเริชาน ใจคิดเป็นใจคนดิดิฉานวาจากล่าวเป็นจิตฉานในคาถาเป็นวาจาของดรดิฉานาการทำแปลการคนองดีดิฉานใช้ไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการคนดีดิฉานทั้งหมดอันนี้จะเกิดจากการกิจทางกิตคนดีทางวาจาก็ดีทางใจคนดีจงอย่ามีในสมนักของเรา จงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งกับคนอืน่นว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอืน่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอืน่นพยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงชมวิหารสีมีอิทธิบาทสีฟังแล้วก็ตจําจำจำแล้วก็ลงกระพฤตธปฏิบัติย่จงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเร็วเกินไปคนเร็วก็ไม่เร็วกว่าคนเรียกว่าตั์นาวายคโค ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่นทุกคนที่เข้ามาในนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีเราคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทำจิตเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสียถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อย่ามาเสียที่นี่ก็อะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิศินาสิกามีศีลเป็นปกติคนที่เขามีีลเนี่เขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอืน่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสําคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีู่ถ้ามากายก็ดีวาจเก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจเขาเลวกายก็าเลว,ลเลวให้ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป่นการกระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบที่ไหนเราควบคุมสิลสิ่งของเรามีเท่าไหร่ ทำให้มันครบธรรมะมีเท่าไรที่องค์สมเด็จพรวสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้มันครบอารมณ์มีปัสสนายานมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอืน่น <c oughs> อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอืน่น <c oughs> ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นเขามีอารมณ์เรา,า,าร,ร้อนเราก็จะรับอารมณ์เราร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าผูชาลพเตผูชังวัน,นโกปฏิวันนังผู้บูชาย,ยังโดยการบูชาตอบผู้ไหวยอมไดยยไหวตอบถ้าเรามีโทม,มิหานสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความร,าร้อนมก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกท่านจง,ยงพยายามควบคุมกำลังใจเพื่อปฏิบัติให้ถูกแบบ พรทะสถานนี้เป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้า <c oughs> พระพุทธเจ้าย่อมมาเลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนดีนิใครหักปักใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจ้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจ้าหนุนผ อย่าความดีเข้ามาบวกถือว่าทําความดีถ้าทาความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได้ไม่คนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของใครเข้าถึงเะโสดา,า,าปฏิผนอารมณ์แห่งระโสดาปฏิผนนความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดกง,ง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่ เราบวชป็นเข้ามาแล้วเวลาน,านานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้มีโทษสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่ารม์ชั่วก็เพราะว่าปากชั่วจริยาเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว นี่เราจะฝากความั่วของเราอะไรก็ทรงต้มีหารสีไว้เป็นสำคัญถ้ามีพรงมีหารสีจะหาั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์ที่พระโสดาบันทานบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆหรการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสินให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมนโนสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นใจยาของครว,วดัดหรือของพระสำหรับพระเนริมีสินมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเรียบเทียบกับสติฐานสู้สติฐานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้วันนี้เมื่อคืนอธิบายกัมนมาแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีกายขารกในพระพุทธธรรมระสงและมีสินห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอธิศิลและสิกขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของพระโสดากษสิธาคาเมื่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปาลารลเปนบอกว่าประการปฏิบัติอย่างน,นี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จริตมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในว่ธธรรมประสงค์มีเสียบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณานสติกรรมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายด้วยคุณปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว ถ้าเราจะตายให้มันดีเวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีแต่เพราว่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจช,ชั่วตายแล้วมันก็ชั่วที่พระโสดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีทั้งนั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสี่ประกานี้ยักยั่งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเข้ามาตัวนี้เมื่อคืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่จธทรงประสูน์ดาบันอันนี้ถ้าใครเขามาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าพระสูด,ดาบันเนี่ยไม่ต้องทรงสมาธิหรือ,อยังไงท,ทําไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าพระสูด,ดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นก็ถามหรือท่านจะถามก็ตามใจหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้ระใจตัวเองเอาไว โคตรจงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในอารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระสมบฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐานปราบรคุณความดีของพระธรรมปฏิบัติตามธรรมคําสั่งสอนที่องค์สมเด็จรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรม,ม,า,รมานุสติจมรมทานเรานึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสาวสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านลึกถึงท่านเขาไว้อย่างนี้เป็นสังขารุสติกมรมทาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระมีธรรมทรงมอบให้และนำสั่งสอนเราเรามัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏอยู่ว่าอยู่ครบถ้วนดีๆอย่างนี้เป็นศีลหลานุสติตรรมฐา,านเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสม,มารุสติกรรมฐานเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายช้าตตายสายตายบ่ายตายเทียรตายด้วยการปกติด้ตายด้วยอาาวุตอิเหตุก็ตามก็ทิดว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโกยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ อพระพุทธเจ้าทรงสอนแบบใส่ปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมดเพราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนุวาตได้คสมาธิจิตของประโสดาบันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างก็หนึ่องพุทธานุสติ สองธรรมานุสติสามสังขารนุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสมานุสติหกมรณานุสตินี่การเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การที่จะเป็นพระโสดาบันมีกฎบังคับว่าภารมจิตต่ำกว่าพระฌชานจะเป็นพระโสดาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไม่ได้ อย่างเร็วที่สุดงสงจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดงสงจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติในฌานที่สี่นี่ปกติไม่ได้ปกติจ็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้พยายามปกติธรรมดาถ้าพูดเราคุยเราทำงานอย่างนีง้จิตต้องอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ เนืออารมณ์ปสมผสานเป็นยังไงอารมณ์เป็นผสมผสานก,ก็คือว่าเมื่อจิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติตั้งหกุืตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระภิพานเราจะไม่ลืมนิพถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดแก่บุคคลอืน่นจะไปยุ่งเรื่องจริยาของบุคคลอืน่นจะไปยุ่งดต่กายของบุคคลอืน่นจะไปติโน,น่นติงนี่ว่าคนนั้นตายคนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการพนงตนลมันจะมีไหมไม่มีสำหรับคนดีประเภทนี้ความจริงพระโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตนเป็นพระเด็ก ถ้าเป็นพระเรียกพระชั้นเลวถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสชั้นดีแต่ถ้าอารมณ์ก็เราซามลงไปราเกี่ว่าบระโสดาบันลนะถ้าเป็นพระก็ลเลยเป็นพระดิเรกฐานปัตถ้าฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปเลยกิเลสเป็นพาลชนคนโง่ โง่ก็อะไรโง่ก็ไม่คุมความดีไม่สร้างให้หาความสุขเห้เฉยตนทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงบราโซดาบานันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมงคลตึงข่าวคำว่าไม่ถือมงคลตึงข่าวก็หมายความเข้าเฮที่ไหนไปที่ไหนเฉลือที่น่นดีไปที่น่นที่นี่ดีมาทีน่นี่คนที่สุดท้าดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก นเนยราไม่แน่นอนมีคติไม่โกรธอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันเริ่มรับพระโสดาบันนะ่ะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อ,ตอคาสั่งสอน,สอนของพระพด็จบริสุทติ์พระโสดาบันยอมรับยอมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญเทอพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญ ไม่ได้ใช้เวนั่งนับถือตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระอน้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญเพราะท่านถือว่าเป็นสาสตยบุตรพุทธกิรหลฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้วจิงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพนางสามาวดี มื่อพระเจ้าเทนบรมกษัตริ์เริ่มบาดเท้าเธอจะทรงขอเข้ามาโทอการหลงผิดลงโทษพนาสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกศรไม่ทำอันตรายพนางพาระเจ้าเทนก้มลงจะกราบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ต้องไปขอเข้ามาขอบิจาก็ขอหม่อันนี่การติด ได้พระอริยเจ้าต้องขอขมาตรงพระพุทธเจ้าทีแก็เรียกว่าขอก็ขมาตวีดายเฉพาะถีอว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อจะนั่นขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติธรรมฐานยงอย่านำความเร็วเข้ามาไว้ในจิตพริด้ทธว์สอา ว่านักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็นหน้าจะบกค,คลบุญใดทำความดีเพียงใดนั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว ยาความชั่วเข้ามากู้ความดีเข้ามากู้ความชั่วอันนี้อาภัยให้ในได้แล้วก็จะเจ้าก็ปฏิบัติอย่างนั้นดังนั้นขอท่านหลายภาพปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้แต่ความจริงประโสดาบัญน,นี้ให้ปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประสดาบันนี้รู้สึกว่าจะเลวเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก ็เนเร็วเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกอท้งคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น,น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมดาเลยการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงพระนิพนานเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตักกีเลก,ก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลรักไปรักนอกขอบเขตของศีล อยากรวยก็รวยใ้ความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครทำม,มาให้จริงตามปกติกรธแต่เราไม่ประหัประหารบุคคลอื่นหลงยังรับสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไป็ของง่ายๆยาปากคอกเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อนนี้ไปท่านงหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนีไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในสานะที่ครองผ้าขาวสาวพัดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นพระว่ากกขอยกย่องว่าจะารรงความนี้ได้จัก็เป็นความดีแต่ต่อจากนี้ไปขอทำอย่างายโปรดตั้งใ,ใจทรงดลงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอภิยาสายจึงกว่าจะได้ยินขึ้นญาณบอกหมดเวลา